ครับดูการลากสาย240 Sq.mm นะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำยาไวหลบลงไปด้วยนะครับ
เราให้ดำมันลงไปดึงเชือกในบ่อที่สลิงมาเนี่ยเดี๋ยวพันกันเละออกดึงออกมา
ให้ดำลงไป
เอาขึ้นไม้หมดเลยนะ
ค่ะ
นี่นำเลยพลาสติกนี่แกะฉีกทิ้งหมดเลย
ที่ มาหลอดึงเชือกออก
ก็ระหว่างรอตรวจสอบสลิงฝั่งบ่อเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันเนาะ
ฉีกทิ้งหมดเลยมันจะพันสายไม่เป็นไร ทุกไปขาวแกะก็ดูที่ตัวข้างนะครับ ลงมา อย่าไปฉีกใส่สายเลย พอโปะใส่ไม่ต้องลูบ นะเดี๋ยวมันเข้าเนื้อเข้าหนังเลย เดี๋ยวหยุดทำไมอ่ะ
ดูสลิงอยู่มั้งพี่
เดี๋ยวพอสอง
โอเคเดี๋ยวเราเดินค่อยเดินไปดูฝั่งอีกบ่อนึงเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูการลากสาย240 Sq.mm นะครับ
อยู่ข้างในดีกว่า เอาด้วยข้างนอกเลย
โอเค
ตันมาฝ่าย ตันมาบ่า รู้สึกเส้นนึงมันได้ตัน7ทำไม่ผิด
โอเค ลากเข้าไปเนาะ
3 เส้น
ค่อยๆดึงพี่ ตอนนี้เราอยู่แค่2บ่อเนาะเดี๋ยวให้ไปดูบ่อที่3กันนะครับ โอเคสวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ แรงดึงเท่าไหร่
ได้คะ
แรงดึงแรงดึง
ก็เราต้องมีการตรวจสอบแรงดึงด้วยนะครับ
แรงดึงตอนนี้อยู่ที่250ค่ะ
ดึงไปดึงไปเรื่อยๆดึงไป
ค่ะ
250
2 5
โอเคครับ ไม่ถึง1ตันเนาะ
ไม่น่า
ครับผมยังไม่ถึง1 ตันนะครับ
ก็เกือบ พอดีแล้วเนี่ยแป๊บๆเนี่ย ไม่ต้องใส่เยอะมากค่อยๆใส่เรื่อยๆอย่าใส่ทีเดียว
โอเคก็ ยังไปได้ด้วยดีเนาะ
ผมเสียวหูไอ้ตัว roller ตัวบน
นี่
ตัวมันจะจิกแต่มันไม่จิกแล้วมันหนักอยู่ แกะออกดีๆมั้ย ติดไรมีนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดมีนติดไร ฮะ ติดอะไร ทำไมมันกระตุกเมื่อกี้ ดึงไปดึงไปดึงต่อไป ดูนะอย่าให้สายมันจิกเข้าขอบ
ดึงค่ะดึง
โอเค ระวังขอบ
เขย่าไปเรื่อยเขย่าไปเรื่อย
ระวังขอบ roller อะถ้าเองอะ โอเคนะระวังขอบ roller นะขอบ roller อะ นั่นแหละให้ดีไอ้ดวงกลางอะ นั่นแหละโอเคแล้ว
ตัวแรกออก เอาตัวบนออก
โอเคอยู่พี่ โอเคแล้วต้องคอยตรวจสอบด้วยเนาะ นะครับ ฝั่งนี้มายังพี่ โผล่ยัง
แรงดึงมาน้อยวะ300
โผล่ยังโผล่ยัง
โหแล้ว
โอเคโผล่แล้วนะครับสายไฟ ฝั่งนี้เนาะ
โอเคไหมโอ้สาย
ฮะ
แม่กล้วยอ่ะ
นี
โอ่เคโอเค
อ่ะกลวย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 อ่ะกลวยอ่ะเดี๋ยวสองกลวยกันไอ้หนูอ่ะสองกลวยอ่ะเอามาเลย
เอ้ยนม
ต้องคอยพยายามช่วยด้วยเนาะ นะครับ
การบาด
กันบาดเนาะสายบาด
ผ่านแล้วมันตรงอยู่
เอาไว้รูเปล่า เอาไว้รูป่ะ
ค่ะ
ให้พลอยมาช่วยนี่ได้ไหมมาทาน้ำยาไว้หลง
ได้
เอาไหม ไม่ต้องเนาะ โอเค
ไอ้มันพาอย่างนู้นเยอะ
อ่ะโอเคตอนนี้บ่อนี้ผ่านแล้วเนาะ ผ่านไปได้สวยๆนะครับ โอเคก็ยังไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
เสียท่าเลย
อ้าว
มันถอนแล้วมันพับไป
โอ้โหเอ้ย
มันลงข้างใน
โอ้ยจริงๆเลย ทำไมอ่ะเล่นอะไรอ่ะโอ้ โดนลูกน้องหลอกซะแล้วไหมล่ะ
โดนหลอกแล้ว ถอดถุงมือออกนี่เอาเนี่ย
เนี่ย มีถุงพลาสติกอยู่อะตรงที่นั่งอยู่อะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งนู้นเนาะ ก็เดินไปช่วยไปกันครับ สนุกดี อันนี้เนี่ย
นี่ไหมอ่ะ
นี่เลยเนี่ยของใหม่ดีไป โอเคสวย เยี่ยมมากลำบากนะ
สามอัน อ้อม ข้างล่างลูกข้างล่าง
ลองสีนะนั่นไอ้ตรงขอบลองสีนั่นน่ะขอบ roller อะ
หยุด มันไหลไป
ขอบ roller อะ
หยุด เดี๋ยวมัน
เนี่ยขอบ เนี่ยตรงนั้นน่ะลองสี นั่นแหละลองสี
ข้างล่าง ไม่ต้องเอาเยอะตาเรื่อยๆไม่ต้องเอาเยอะ ตาโล่ไว้โล่ไว้ แรงดึงเท่าไหร่ครับ
ว่าไงคะ
แรงดึงเท่าไหร่ ดึงไปเลยอย่าหยุด
นี่อยู่ที่250ค่ะ
ดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยไม่ต้องหยุดหยุดทำไม
ค่ะ
โอ้ยตรงนั้นปล่อยผ่านได้ขึ้นมาเลยโอ้ มาสังเกตการณ์ข้างบนก็พอ
ก็ในส่วนคลิปนี้ ไม่รู้ว่าเวลาจะ พอหรือเปล่าเนาะเพราะใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ อาจจะต่อคลิปหน้าเนาะ นะครับ
ไม่มีอะไรแล้วผ่านแล้ว
ทำไมได้ก็จบเลย โหน้ำโจ๊กเลยเว้ยเฮ้ย
มันดึงผ่านแล้ว
น้ำบานเลย
โอ้น้ำเยอะอยู่
น้ำใสอยู่ครับน้ำใส
ใสแหนง
เออ น่าใกล้โผล่แล้วพี่ดูแล้วเนี่ย
ไป10 กว่าเมตรแล้ว
ฮะ ผมว่าน่าใกล้โผล่แล้ว ก็คลิปนี้เดี๋ยวน่าจะ เนาะจบแค่นี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไป เนาะนะครับ